นี่กล่องจะไม่พอใส่เลยนะคะ ใหญ่มาก ไหนไหมคะ มีอีกอะ
หกร้อยบาทแน่นๆฉ่ำๆเดี๋ยวให้ไข่น้องไปเลย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นี่เลยปูไข่ด้วยนะคะนี่ปูสดๆแต่เนื้อหวานค่ะ ของพี่หนึ่งมันจะเป็นปูเป็นแล้วเรามาน็อกน้ำแข็งเอา
อันนี้ฟุกเอานะได้ไข่ฟุก
เนี่ย เนี่ยดูเด็ด
ไข่เยิ้มเลยอะ
เยิ้มเลยใช่ไหม สักครู่นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ สักครู่นะ เขามาพี่หนึ่งมาช้าเขาก็เลยสั่งบ้านนู้นไปแล้วเขารีบไปไง บอกถ้าไม่รีบก็จะรอ <laughs> เนี่ยพี่หนึ่งยังเสียบบินคาอยู่ที่นี่เลย อันนี้กุ้งสุกตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ ปลาร้าได้นะคะ เปรี้ยวหวานเปรี้ยวเค็มคะ ปกติทานรสชาติปลาร้าเปรี้ยวหวาน หม้อจัดสุกนะคะนี่ ข้าวโพดมะม่วงเอ้ย ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะ ใช่ยังไม่หมดแค่นี้นะ <laughs> ใส่ปูม้านึ่งค่ะ ใช่ อันนี้สามแล้ว สองชุดจ้ะ
ชุดนี้สามร้อยบาทนะครับ
ใช่ค่ะปูม้ากุ้งสดปูม้ากุ้งสุกหมึกไข่ไข่แดงเค็มค่ะ ข้าวโพดมะม่วง
ก็กินหลายคนไง ในตรงเนี้ยทั้งหมด
ไข่ไม่ไข่ไม่รู้เนาะเสี่ยง
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ได้ไข่ไปแล้ว
เพราะยังไงก็ไข่
ได้นะคะหนึ่งไข่ ได้ทั้งไข่สดไข่สุกแล้ววันนี้ อันนี้แย่งกันเองนะคะ จะให้ตัวใหญ่ไซส์เดียวก็แบบเนาะเอาสองตัวไปดีกว่า
ต้องถ่ายตามแสงอะ
นี่เลยไข่ทั้งสองตัวค่ะลูก ดีใจด้วยนี่ไง เอาน้ำตักใส่นะ
ค่ะ
แล้วก็นี่เนาะลืมไปว่าหม้อไม่ล้างเก็บน้ำก่อนอันนี้เป็นยำชุดใหญ่นะคะนี่ ปกติอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ปานค่ะ
อ๋อนั่นไง อันนี้ตามก็ตามมาเลยใช่ไหม
ใช่เมื่อวาน
มีคน
เปิดเจอคลิปก็เลยมา พอดีมาทำงานที่คลองวานนะคะ
<laughs> ส่วน อืม เลยตั้งใจเลยยังไงก็ต้องมาให้ได้ใช่ไหม
ก็เลยแวะเข้ามาดู ใช่ค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้แม่หยุด หยุดทุกวันอังคารค่ะหยุดทุกวันอังคาร
ดีไปดีไปดีไป
นี่มีแซลมอนด้วยนะคะ แซลมอนเรานี่ต้องชิ้นแบบเป็นเต่านะไม่เต่าไม่ใช่ร้านเจ๊หนึ่งนะ หั่นสี่เหลี่ยมชิ้นหนาไว้ก่อน ทำให้เป็นอุปสรรคกับภาพ กุ้งสด แซลมอนไข่ปลาไข่ปู อะไรอีกอย่างนะไข่
ไปเก็บปะ
ไข่ปลาไหมไข่หมึก
เก็บได้เลย
นะ ไข่ปลาอ๋อไข่ยังไม่มีด้วยนะ คือในตู้นี้ไม่มีอะไรนะต้องน็อกน้ำแข็งไว้คือหมึก สั่งไว้ก่อนล่วงหน้า เดี๋ยวไข่ปูแล้วค่อยใส่ทีหลัง หิวแล้วว่า เดี๋ยวไข่เดี๋ยวไข่เค็มกับไข่ปูนี่จัดเต็มเผ็ดกลางนะคะ
เหตุการณ์
ไม่ต้องเพิ่มน้ำสามช้อนต้องใส่พริกสามช้อน
เครื่องเยอะเนาะ
ใช่ ใช่มันเป็นอย่าง เยอะมาก
ไปท่วมหม้อแล้ว
ล้นค่ะ ต่อไปต้องหากะละมังยักษ์มา มีนะกะละมังไว้แล้ว <laughs> อ่า ไหนอยู่ข้างหน้ากันเราก็จัดการไปเลย จะเพิ่มไหมจะเพิ่มเผ็ดไหม
อร่อยแล้ว
กำลังดี
ฉ่ำมาก
เอาไปแชร์ให้แม่ด้วยนะ <laughs> อยากจะเป็นแม่นาคจัง <laughs> เชื่อมแบบให้
ขอหอมอีกได้ไหม
คะ ชอบใช่ไหมโอเค
กำลังจะขอหอมใช่
ช้าๆนะ ค่อยๆ
นี่กล่องจะไม่พอใส่แล้วนะ
ใหญ่มาก ไหนไหมคะ
นี่เลยค่ะ ยังไม่เสร็จทีเลย
มีอีกอ่ะ โอ้โห
ยังไม่จบแค่นี้นะ
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังค่ะ นี่จัดแน่นไปเลย ล้นกระปุกกันไปเลยค่ะเนี่ย หกร้อยบาท แน่นๆฉ่ำๆ เดี๋ยวให้ถ่ายน้องไปเลย เบอร์โทรแม่อยู่ที่ขวา ถ้ามองไม่เห็นนะ มันมันตอนนี้มันปรับภาพไม่ค่อยดี
อ๋อได้
หนูหาใน YouTube ก็ได้หรือ Facebook ติดตามใน
ได้ได้มี
YouTube Facebook ก็ได้
ค่ะ
ไม่ได้
ไปนี้ต้องกินประมาณสี่ห้าคนได้แล้วเนี่ย
กี่คนสามคนจะยิ้มกันหัวเราะกัน
ประมาณสามสี่คนนะ
โอเคเอาช้อนไปกี่ชุดเอาบอกแม่มา
เอาแค่สองชุดก็พอ
พอเหรอสะให้ไปสามแล้วกัน
อ่าอ่าได้ค่ะ
ให้ไปสี่แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะได้
อย่าเผื่อทะเลาะกัน ฉันจะเอาปูฉันจะเอาหมึก หกร้อยค่ะลูก
ก็กินหลายคนไง ในถุงเนี่ยทั้งหมด
ไข่ไม่ไข่ไม่รู้เนาะเสี่ยง
อ่าไม่เป็นไร
แต่เมื่อกี้ได้ไข่ไปแล้ว
เพราะยังไงก็ไข่ไข่
เฮ้ยได้นะคะหนึ่งไข่ ได้ทั้งไข่สดไข่สุกแล้ววันนี้ อันนี้แย่งกันเองนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะให้ตัวใหญ่ไซส์เดียวก็แบบเนาะเอาสองตัวไปดีกว่า
ต้องถ่ายตามแสงอะ
นี่เลยไข่ทั้งสองตัวค่ะลูก ดีใจด้วยลูก เอาน้ำตักใส่นะ
ค่ะ
แล้วก็นี่เนาะลืมไปว่าหม้อไม่ล้างเปลี่ยนน้ำก่อน อันนี้เป็นยำชุดใหญ่นะคะนี่ ปกติอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ปานค่ะ
อ๋อนั่นไง อันนี้ตามก็ตามมาเลยใช่ไหม
ใช่เมื่อวาน
มีคน
เปิดเจอคลิปก็เลยมา พอดีมาทำงานที่คลองวานนะคะ
<laughs> ส่วน อืม เลยตั้งใจเลยยังไงก็ต้องมาให้ได้ใช่ไหม
ก็เลยแวะเข้ามาดู ใช่ค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้แม่หยุด หยุดทุกวันอังคารค่ะหยุดทุกวันอังคาร
ดีไปดีไปดีไป
อืมมีแซลมอนด้วยนะคะ แซลมอนเรานี่ต้องชิ้นแบบเป็นเต่านะไม่เต่าไม่ใช่ร้านเจ๊หนึ่งนะ หั่นสี่เหลี่ยมชิ้นหนาไว้ก่อน ทำให้เป็นอุปสรรคกับภาพ กุ้งสด แซลมอนไข่ปลาไข่ปู อะไรอย่างนะไข่
ไปเก็บปะ
ไข่ปลาไหมไข่หมึก
เก็บได้เลย
นะ ไข่ปลาอ๋อไข่ยังไม่มีด้วยนะ คือในตู้นี้ไม่มีอะไรนะต้องน็อกน้ำแข็งไว้คือหมึก สั่งไว้ก่อนล่วงหน้า เดี๋ยวไข่ปูแล้วก็ใส่ทีหลัง หิวแล้วว่า เดี๋ยวไข่เดี๋ยวไข่เค็มกับไข่ปูนี่จัดเต็มเผ็ดกลางนะคะ ไม่ต้องเพิ่มน้ำสามช้อนต้องใส่พริกสามช้อน
เครื่องเยอะเนาะ
ใช่ ใช่มันเป็นอย่าง เยอะมาก
ท่วมหม้อแล้ว
ล้นค่ะต่อไปต้องหากะละมังยักษ์มามีนะกะละมังไว้แล้ว <laughs> อ่า ไหนอยู่ข้างหน้าก็เราก็จัดการก็เลย จะเพิ่มไหมจะเพิ่มเผ็ดไหม
อร่อยแล้ว
กำลังดี
ฉ่ำมาก
เอาไปแชร์ให้แม่ด้วยนะ <laughs> อยากจะเป็นแม่นาคจัง <laughs> เชื่อมแบบให้
เขาหอมอีกได้ไหม
ฮะ ชอบใช่ไหมโอเค
แต่ว่าเดี๋ยวเขาหอมใช่
ช้าๆนะ ค่อยๆ
นี่กล่องจะไม่พอใส่แล้วนะ
ใหญ่มาก ไหนไหมคะ
นี่เลยค่ะยังไม่เสร็จทีเลย
มีอีกอ่ะ โอ้โห
ยังไม่จบแค่นี้นะ
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังค่ะนี่จัดแน่นไปเลย ล้นกระปุกกันไปเลยค่ะเนี่ย หกร้อยบาทแน่นๆฉ่ำๆเดี๋ยวให้ไข่น้องไปเลย เบอร์โทรแม่อยู่ที่ขวาถ้ามองไม่เห็นนะมันมันตอนนี้มันปรับภาพไม่ค่อยดี หนูหาใน YouTube ก็ได้หรือ Facebook ติดตามใน Facebook ก็ได้ ไม่ได้
ไปนี้ต้องกินประมาณสี่ห้าคนได้แล้วเนี่ย เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ก็รออยู่นี่แหละ อันนี้เป็นยำสี่ไข่ค่ะ
ยำสี่ไข่ ไข่ปลา ไข่แมงดา ใช่ไหม
แล้วก็ใช่แล้วก็ไข่ปู
ไข่หมึก ไข่ปู
นี่เลยเผ็ดกลางๆผมบอกว่าออกมาก่อนเลยใช่ไหม
อันนี้ของของโค้ชเนาะ
ได้ ได้เวลาแล้วอ่ะแกบอกว่าห้าโมงพอดีเป๊ะของแกนะ
พี่อันนี้ของโค้ชชื่ออะไรนะครับ
พุทธวันครับ
อ๋อ ของโค้ชวางนะครับ อันนี้
เออ
ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเนาะ ตอนเด็กๆชอบดูชอบดูแกมาก อันนี้โค้ชวางก็จัดสีไข่ใช่ปะ
ใช่แล้ว
สีไข่นะครับ
ข้าวโพดมะม่วง
อืม น่ากินมาก
สี่ไข่สามร้อยห้าสิบค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ อันนี้โค้ชจ่ายตังค์แล้วนะครับ
จองตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านเลยค่ะอันนี้
ขอบคุณโค้ชธวัชชัยดำรงองค์ตระกูลด้วยนะครับ เออ
ฮัลโหลปิดคลิปเหรอ แป๊บนึง
ปิดเลย
จ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากสำหรับหิ้วยำรอบที่ห้าด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจทักคุณนุชเข้าไปได้เลย เดี๋ยววันอังคารวันพุธนี้ค่ะเจ๊หนึ่งจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเมนูที่ให้เข้าไปเลือกอย่างจุใจเลยใครสามารถเปลี่ยนออเดอร์ได้หรืออะไรไง ก็เข้าไปติดตามชมได้นะคะ แล้วก็มีการแท็ก Facebook ของคุณนุชให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ